สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ Big C Extra สาขาอ่อนนุชนะครับนี่คือเป็นถนนอ่อนนุชนะทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงกว่าๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศตรงบริเวณถนนอ่อนนุชนะใกล้ๆกับ Big C Extra ว่ามีอะไรขายบ้างเนี่ยมี อาหารอีสานโอ้ของกินเยอะแยะเลย ไปเดินดูกันดีกว่า มีขนม กล้วยทอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูด้านข้างบิ๊กซีนะครับ ด้านข้างบิ๊กซีเอ็กต้าอ่อนนุชนะครับว่ามีอะไรขายอีกนะครับ นี่มีแบบว่าปลาทอดด้วย ปลาทอด ปลาทูทอดโอ้น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลองเดินดูไปด้านนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบพวกส้มตำนะ มีลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นทอดของทอดต่างๆ อยู่ด้านข้างร้านน้ำ ผัดไทยก็มีนะครับ ก้อยอีสานโอ้อาหารอีสานเยอะแยะเลยนะ ปลาทอด อาหารอีสานเยอะแยะ นู่นเดินไปยาวๆได้เลยนะครับ มีของขายเยอะมากอันนี้ ฝั่งนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ มีเสื้อผ้า ร้านตัดผม โอ้ยอันนี้เป็นแบบกุ้ยช่ายของทอด ขนมครก เนี่ยเสื้อผ้าก็มี มันจะรวมๆกันนะสลับกันละ รู้สึกด้านหลังน่าจะเป็น เสื้อผ้าเยอะกว่านะครับ นี่คือ <laughs> 6 โมงกว่าแต่ว่ามืดมากเลยเหมือน2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วเนี่ย อันนี้ร้านอะไร อ๋อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อาจจะพาเดินดูบรรยากาศเล็กน้อยนะครับว่า แถวๆนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจ อ๋อ ร้านตัดผม หอยลวก ไปเดินดู น่าจะแบบไม่เยอะมากแล้วน่าจะสุดทางนี้ละ นี่ด้านนี้ก็มี โอ้น้ำปั่น โอ้ร้านยำร้านอะไรเงี้ย ร้านข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมจีน ลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดเนี่ยด้านนี้ก็มีของกิน อ๋อนี่จะเป็นแบบ ของกินเยอะแยะเหมือนกัน โอ้ด้านนี้ของกินเยอะมากเลยโอ้นู่นยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้เป็น ร้าน ขนมไทยนะครับ บาร์บีคิวก็มีนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนี้กัน นี่สองฝั่งนะสองฝั่งถนนแบบ ของกินเยอะมากอ่ะ นู้นร้านนู้น ปอเปี๊ยะทอดนะครับ มีเป็น ขนมจีนมีส้มอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหคนแบบว่าก็เยอะพอสมควรนะด้านนู้นเป็นร้านผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี หมูทอด ข้าวโพดคั่ว อ๋อมีปลาทอดก็มีนะ โอ้ยด้านนู้นอะไรอ่ะ ด้านนู้นส้มตำนะครับส้มตำบะหมี่เกี๊ยว เดี๋ยวพาเดิน อาจจะ ดูบรรยากาศ โดยรวมนะครับทุกคนอาจจะ ไม่ได้แบบว่าพาดู เป็นแบบ เจาะเป็นร้านใดร้านหนึ่งนะครับ คือดูบรรยากาศว่าแถวนี้มี บรรยากาศเป็นไงบ้างแล้วก็มีร้านค้า จำนวนเยอะหรือเปล่ามีขายอะไรประมาณไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ ร้านข้าวนะครับ โอ้โห นี่คือโจ๊กต้มเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวหลอด ต้มกะหล่ำ ของกินเยอะมาก โอ้อันนี้ยำปลาดุกฟูนะครับ ชุดละ55อ๋อผลไม้ นานา พันธุ์ หลายอย่างเลย มาเข้าไปดูอันนั้นร้านนู้นเป็นขายส้มขายน้ำพริกนะครับ มีร้านทำเล็บตรงนี้ด้วย อ๋อร้านขายผัก เขาก็เป็นแบบเป็นถุงๆเป็นผักเป็นชุดๆอย่างนี้นะ อาหารปรุงสำเร็จนะครับ ยำ แซ่บๆเท่านั้นเลย ดูแซ่บๆมากเลยแล้วก็ ด้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ หมูปิ้งนมสด โห ร้าน น้ำอ้อย น้ำอ้อย 100% ดูกากอ้อยก็รู้แล้ว ไส้กรอกนะครับ ของกินเยอะมากเลย นู่นรถไฟฟ้าอันนี้คือจะเป็น บีทีเอส อ่อนนุชนะครับ โอ้ขนุนส้มโอ35 บาท นี่มีปลาทอด ยำขนมจีนนะครับ โอ้ของกินเยอะมากเลยตรงเนี้ย คือ เราเดินจากบริเวณที่เป็น บิ๊กซีนะครับเดินทะลุออกมาซอยนี้นะ มาด้านหลังบิ๊กซีนะครับ ร้านข้าวขาหมูร้าน ข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผลไม้ โอ้อันนี้เป็นแบบเต้าหู้ทอด ปอเปี๊ยะทอด มันทอดเผือกทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร้านนี้ก็ ประมาณนี้ของกิน ขนมหวานไทยบ้านนะครับ น้ำส้ม โอ้ นี่แบบ ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท 77/1 นะครับ นี่เลยถ้าใครมาก็อาจจะมาลงที่ บีทีเอส อ่อนนุชก็ได้นะ มาลง บีทีเอส อ่อนนุชแล้วก็เดินมาก็ได้นะครับ หรือว่า ใครมารถก็มาลงที่นี่เลย ซอย 77/1 นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราพาไปเดินดูตรงนู้นดีกว่า คือเนี่ยซอยนี้ ก็มีของขายเยอะใช่ปะ เดี๋ยวเราพาเดินย้อนกลับไปดีกว่านะครับ อยู่ฝั่งด้านนู้นก็คือริมถนนอ่อนนุชตรงนู้นน่ะเขาก็มีเป็นแบบร้านขายของริมทางอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ เราเดินจาก บิ๊กซีเอ็กซ์ต้าอ่อนนุชนะแล้วก็เดินทะลุมาด้านหลังนะครับมาออก 77/1 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับไป พาไปดูถนนฝั่งด้านนู้นกัน เนี่ยของขายเยอะมากเลยนะ ริมถนน ไปเดิน ช่วงนี้ก็คือ <laughs> ยังไม่ถึงทุ่มเลย แต่ฟ้ามืดมาก จะถึงแล้ว โอ้นี่ มีกล้วยมีผักอะไรแบบ เยอะแยะเลย นี่นะครับ จริงๆอ่ะไปทางเนี้ย เลี้ยวขวาไปตรงเนี้ยก็เป็น เดินไปเนี่ย เมื่อสักครู่เราเดินมาจากบิ๊กซีใช่ไหมเนี่ยถ้าเราเดินตรงมาก็ มาตรงนี้ได้นะหรือถ้าเราเดินตรงไปอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ไปถึงบิ๊กซีจุดที่เราถ่ายจุดแรกนะครับเดินเป็นแบบวงกลมนะ เลี้ยวขวาเป็นวงกลมนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ นี่ ให้ดูประมาณนี้ มีอะไรอีกร้านทอง ร้านอาหาร ด้านนี้ก็เป็นแบบพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ ต่างๆร้านขายยา เดินไปดูเรื่อยๆ พาดูว่ามีอะไร ร้านรองเท้า โอ้ผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป บรรจบที่ Big C Extra เหมือนเดิมนะครับ โอ้ โหผักตรงนี้ก็เยอะ เนี่ย โอ้ผลไม้แบบประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีผลไม้เยอะมากเลย ไปเดินฝั่งด้านนี้กัน โอ้มีแบบ สับปะรดนะครับ25 บาทอะโวคาโดก็มี อะโวคาโดสับปะรด โอ้ด้านนี้ก็เป็นแบบ ขายลอตเตอรี่กันเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแบบ ผลไม้ฝั่งด้านนี้เป็นผลไม้นะโอ้นั่นด้านในก็เป็นผลไม้ กล้วย20ถั่วต้ม โอ้นี่ไง นี่นะครับ เราเดินมา ถึงจุดเมื่อสักครู่แล้ว Big C Extra ที่เราเดินไปนะครับเมื่อสักครู่เราเดินเข้าไปด้านนู้นนะครับแล้วก็เดินอ้อมเป็นวงกลมมาจนมาถึงทะลุแล้วก็มาทะลุ Big C เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปฝั่งด้านนู้นละเดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟฟ้ากลับแล้วนะครับ